ขณะนี้ 6:49 นาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้า Workpoint กันต่อนะครับเมื่อวานนี้บรรยากาศของการจับหมายเลขพรรคเนี่ยคึกคัก
ค่ะ
นะก็มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ละพรรคเนี่ยเดินทางไปด้วยนะครับ เรียกว่าตบเท้ากันไปนะฮะเพื่อที่จะให้ได้หมายเลขในการไปใช้ในการหาเสียง ปรากฏว่าส่วนใหญ่นะพรรคใหญ่ๆดังๆเนี่ย
อืม
ได้เลข2หลักนะ
ครับ
เวลาชูนิ้วเนี่ยต้องใช้2มือ
อืม
นะครับภูมิใจไทยเนี่ยยังดีหน่อย
สองมือไม่พอนะนิ้วมือไม่พอ
ได้หลักเดียว
นิ้วมือไม่พอ
แต่พอเวลานักข่าวไปถามต่างคนต่างก็บอกว่าเนี่ยอ๋อไอ้เลขที่ได้เนี่ยมันดีแล้ว
ค่ะ
ก็ตีความหมายไปในเชิงบวกของ
อืม
อืม
แต่ละคนแต่ละพรรคนะครับทีนี้บรรยากาศเนี่ยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมช่วงเช้าเนี่ย49พรรคตอนบ่ายไปเพิ่มอีก5พรรครวมทั้งหมดเนี่ยวันแรก54พรรคการเมืองนะครับนี่
อืม
อันนี้ตอนไปตอนที่ยังไม่ได้ไปจับนะฮะก็บรรยากาศก็คึกคักมีกองเชียร์เข้าไปกันนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกมีช่วงหนึ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรได้เจอกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็ยกมือไหว้ทักทายกันนะครับ แล้วก็มีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ช่วงที่ไปสักการะพระอินทร์มีผู้ชายวัยกลางคนเนี่ยมาตะโกนด่าคุณอุ๊งอิ๊ง ตะโกนด่าทีมงานพรรคด้วยนะครับทีนี้ เอาละมีการเปิดรับสมัครเมื่อวานตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ลุงตู่ลุงป้อมเนี่ยก็ไปนะคุณอนุทินคุณจุรินทร์คุณอุ๊งอิ๊งคุณพิธาคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะหลายคนเลยนะครับ ที่เดินทางไปนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าช่วงที่มีการจับหมายเลขนะครับทางกกต.ก็ได้มีการประกาศนะรับรองหมายเลขของแต่ละพรรคตามที่จับได้นะครับ โดย ช่วงที่มีการจับหมายเลขนี่ก็มีดราม่านิดหน่อยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวไปดูแต่ละพรรคการเมืองก่อนว่าได้หมายเลขอะไรกันมาบ้างนะฮะ นี่นะครับ ตอนที่จับหมายเลขนี่คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้หมายเลข7นะครับแคนดิเดตนายกนะฮะ คุณวราวุฒิศิลปอาชาแคนดิเดตนายกของพรรคชาติไทยพัฒนาหมายเลข18พรรครวมไทยสร้างชาติในลุงตู่22พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะพรรคเสรีรวมไทย25พรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์26พรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊ง29พรรคก้าวไกลคุณพิธา31คุณหญิงสุดารัตน์32เนี่ยพรรคไทยสร้างไทย ลุงป้อมพลเอกประวิตรพรรคพลังประชารัฐหมายเลข37นะครับนี่ แล้วก็ยังมี นี่อันนี้ภาพรวมนะฮะทั้งหมดนะครับ ที่มีการจับหมายเลขนี้บอกเป็นบางพรรคแล้วกันเพราะว่าทั้งหมดมันตั้ง49พรรคที่ไปจับหมายเลขกันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
ก็กกต.ก็ประกาศรับรองหมายเลขแล้วเรียบร้อยนะคะคือช่วงแรกของการจับได้เนี่ยก็ยังต้องรอเพราะว่าถ้ามีใครเอกสารไม่ครบหรืออะไรก็แล้วแต่เลขมันก็จะเคลื่อนใช่ไหมคะตอนหลังเขาก็รับรองแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเลขตามนี้นะคะยึดเอาตามนี้แล้วนะคะ
ครับ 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 ไอตอนจับหมายเลขเนี่ย ไอตอนจับหมายเลขเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูหน่อยมันมีประเด็นนิดเดียวเขาดราม่ากันในโซเชียล
ค่ะ
เนื่องจากว่าพิธีกรชายที่ทำหน้าที่เนี่ยที่กกต.เขาดำเนินการทำหน้าที่เนี่ย พูดออกใหม่ ลักษณะก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่สาวสวยใช่ไหมอยู่บนเวทีนะครับ พิธีกรชาย ก็เรียกเจ้าหน้าที่ผู้หญิงน้องคนสวยอะไรทำนองนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ น้องคนสวยหยุดก่อนครับ คนสวยหยุดก่อนครับผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ครับเพื่อความเท่าเทียมเที่ยงธรรมนะครับ ขอให้ทางผู้บริหารของกกต.เป็นผู้คนดีไหมครับ ดีนะครับกราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการดีกว่าครับท่านเลขาธิการครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ในโซเชียลเขาดราม่ากันนิดหน่อยนะว่าเนี่ย
น้องคนสวยหยุดก่อนครับ
ลักษณะก็คือเรียกเจ้าหน้าที่ว่าน้องคนสวย
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ครับ
ดูเป็นการคุกคามทางเพศกันหรือเปล่า
เพื่อความเท่าเทียมเที่ยงธรรม
ฮะ
ขอให้ทางผู้บริหารของกกต.
คือ ถ้าน้องเขาไม่ได้เต็มใจให้เรียกแบบนี้ล่ะอะไรทำนองนี้
เป็นผู้คนดีไหมครับ
บางคนอาจจะรู้สึกอึดอัด
กราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการดีกว่าครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเวทีระดับชาตินะอันนี้งานทางการนะ
ท่านเลขาธิการครับ
ไม่ใช่งานเลี้ยงบริษัทไม่ใช่งานเลี้ยงออฟฟิศหรือว่าตามร้านคาราโอเกะที่จะพูดออกไมค์แล้วเรียกใครว่าน้องคนสวย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ทำไมถึงไม่ทราบชื่อ
น้องคนสวยหยุดก่อนครับ
ก็ไม่รู้แต่ว่าบาง
ทำไมไม่เรียกชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
คนเขาดราม่าแต่บางคนก็บอกไม่เห็นมีอะไรเลยฟังแล้วก็ดูเขาก็ชื่นชมว่าอีกฝ่ายเนี่ยสวย
เพื่อความเท่าเทียมเที่ยงธรรม ขอให้ทางผู้บริหารของกกต.เป็น
ดูเป็นคำบวกไม่ใช่คำลบ
อันนี้ก็นิดหน่อยดราม่านิดหน่อย
ผู้คนดีไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
กราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการดีกว่าครับ
ทีนี้อ่ะพอได้หมายเลขปุ๊บนักข่าวก็ไปถามแต่ละพรรค
ท่านเลขาธิการครับ
ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
พอใจไหม
อืม
ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหมายเลข 22 พรรครวมไทยสร้างชาติ
เอาอย่างนี้ดีกว่า น้องคนสวยหยุดก่อน
นี่นักข่าวแซวบอก ทำนิ้วไง ก็ทำได้หลายท่า
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอ๊ะชู2นิ้วแบบนี้เนี่ยวัยรุ่น Y2K เปล่า
ในตอนแรกชู2นิ้วแบบว่าขนาดด้านข้างแบบนี้ตึ้งหลายคนบอกมันก็ดูมันก็ลักษณะคล้ายปูเนาะอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็มีนี่ทำเป็นแบบว่าประกบกันบนล่างแบบนี้แทน
ครับ เดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
จะชูมือแบบไหนฮะตอนหาเสียง
ก็ดีก็ได้ สองมาล่ะ
อ่าฮะ
สองมือ
ครับ
มือป่ะ
ครับ
โอ้ยหาเสียงมันก็คือการหาเสียงเพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าบ้านเมืองมันจะไปยังไง เพราะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขอย่างเดียวหรอก มันต้องอยู่ที่นโยบายในการหาเสียง ว่าเราจะย้อนกลับไปดูอดีตก่อนที่เป็นยังไงมาบ้าง แล้ววันนี้เราทำอะไรเรามีอะไรเกิดขึ้นแล้วบ้างอนาคตเราต้องการอะไร นี่คือหน้าที่ของพรรคการเมืองรัฐบาลใหม่ต้องทำได้ไหม
นะ ส่วนลุงป้อมว่ายังไงครับได้หมายเลข 37ทำนิ้วยากเหมือนกันนะ37เนี่ย
ค่ะ อยู่กำลังนึกอยู่
ไม่พอไม่พอนิ้ว
ครับ
มันจะต้องทำ
มือนิ้วเท้าก็ไม่พอ
มันต้องทำเป็นมือหนึ่ง3 นิ้วอีกมือหนึ่งทำเป็นแบบ
นี่
เลข
นักข่าวถามทำไงนิ้ว
ยังไงอ่ะ นี่7
นี่ลุงป้อมโชว์นิ้วให้ดูแต่ว่าดู
อ๋อทำ2ที
ยาก
เก๊ๆกังๆเหมือนนะ
ค่ะ
ตอนที่ยกนิ้วเนี่ยยังไม่ถนัด
แต่ก็บอก 3 3 บวก
ครับ
7มันเป็น10เลขดีถือว่าเลขดี
ก็ตีความไปในเชิงบวกบอกว่าเนี่ย3 บวก 7เป็น10แล้วก็อยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยได้จำ3นโยบายหลักและบัตรประชารัฐ700
อ่า เออ
37เดี๋ยวลองฟังหน่อย
ถ้าเขาจะเลือกให้เขาจำได้ ถ้าเขาไม่เลือกเขาจำไงก็จำไม่ได้หรอกเขาทำเงี้ย3 3 7เนี่ย ก็ไม่คุยวันนี้ไม่คุยวันนั้นนั่งห่างกัน ถ้าเขาจะเลือกให้เขา
3แล้วก็
ไม่เลือก
ค่ะ
7 3
แต่ 3แบบ3แบบมีนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะ
นี่ไม่ใช่ชู3นิ้วด้วยต้องแบบเลข3อย่างนี้
อ่า
ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดเป็น ถ้าชูแบบ3นิ้วเดี๋ยวจะโดนเขาเรียกอะไรแคปภาพ ชู 3นิ้วไปแซวอีก
อ๋อ คือไม่3อย่างนี้แต่เป็น3แบบนี้
3ก่อนแล้วก็หุบนิ้วลงแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้เป็น 7โอ้ยากเหมือนกันนะ
อ่า ค่ะ <laughs>
นิ้วล็อกนะบางคนแบบ
เออ
เสมอกันเมื่อวานเนี่ย
ขยับไม่ทัน
คือพรรคใหญ่เนี่ยเสมอกันเลย
ค่ะ
ครับ
ได้เลข2หลักส่วนพรรค
ผมว่า 2 2นี่ยังทำง่ายกว่านะ ก็อย่างนี้ไง
ไม่รู้ ก็ไม่รู้แต่ว่าพรรคใหญ่เนี่ยเขาได้เลข2หลักกันแทบทั้งนั้นเลย
ครับ
ยกเว้น
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยพรรคเดียว
ได้เลข 7
ส่วนพรรคเล็กๆนี่เฮงมาก เล็กๆนี่เฮงเลยนะ
ครับ
อืม
เหมือนกันนัดกันมาเมื่อวานนี้
ได้เลขตัวเดียว <laughs>
ก็มีของก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้เขาเรียกว่าเดี๋ยวเลขเนี่ยถ้าจำเลขเนี่ยจะจำยาก ก็เอาเป็นว่าจำโลโก้แล้วกัน
อืม
จำโลโก้พรรคเพราะว่าตอนที่ไปกาปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขาจะมีโลโก้อยู่
อ๋อ ค่ะ
นี่สามเหลี่ยมกลับหัวทำง่ายกว่า นะคุณทิมพิธาบอกว่าเนี่ยให้จำแบบนี้ สามเหลี่ยมกลับหัวโลโก้พรรค ส่วน ผู้สมัครสสแบบเขตอันนั้นเนี่ยต้องจำเลขเพราะเวลาไปกาบัตรเนี่ยมันไม่มีชื่อ
อืม
มันมีแต่เลขอันนั้นเนี่ยต้องให้ชาวบ้านจำเลขให้ได้ เดี๋ยวลองฟังหน่อย
สัญญาครับว่าเราจะพยายามปฏิรูปกองทัพนะครับเอาทหารออกจากการเมืองเพื่อคืนความปกติให้การเมืองดีนะครับเราพร้อมและเราสัญญาว่าจะสู้กับทุนผูกขาดแล้วก็ทำให้ SME ลืมตาอ้าปากได้เพื่อความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจเราสัญญาครับว่าจะทำให้ประเทศไทยมีอนาคตดีผ่านการปฏิรูปการศึกษาและการกระจายอำนาจทั่วประเทศนะครับทำให้กรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยและประเทศไทยไม่ใช่กรุงเทพพวกเราทุกคนในนามของพรรคก้าวไกลขอสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ณที่นี้ครับ
ค่ะก็ให้จำสัญลักษณ์นะคะ สำหรับปาร์ตี้ลิสต์นะ
ครับ
ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะได้
อ่า
เราพร้อม
เขาบอกว่าคือเลขเนี่ยเลขไม่มีในใจแล้วนะแต่เลขที่ถูกโฉลกเนี่ยคือ
นะครับยิ่งก็ต้องรอนานขึ้นไปอีก อันนี้ก็คงต้อง
25นะคะ
ฝากข้อสังเกตไปยังกกตนะครับว่าในการจับสลากเบอร์ครั้งหน้า
เลขที่ถูกโฉลกคุณ 25ส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนานี่ได้ 18 เนอะ
ขอความกรุณาว่าตรวจเอกสารก่อนจะ
ได้ 18นะ แต่เลขที่ถูกโฉลกคือ25นี่ก็เลยเราต้องมานั่ง อาจจะซ้อม25มาแต่ว่าอันนี้ต้องใช้2คนเลยนะคะคุณหนูนาช่วยด้วยมือหนึ่งนะคะได้เลข18ว่าแบบนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยค่ะ ได้32 32นี่บอกว่าก็แสดงให้เห็นถึงคนไทยชนะแข็งแรงมีอวัยวะครบ32ประการว่าแบบนี้32อวัยวะครบ32ฟังทางฝั่งคุณหญิงสุดารัตน์ก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเห็นป้ายข้างหลังใช่ไหมคะ คนไทยต้องชนะ ประเทศไทยต้องแข็งแรงเนี่ยเราทำไมถึงเติม 32 นโยบายนี้เร่งด่วน เพราะวันนี้คนยากลำบากเหลือเกินนะหนี้สินก็สูงค่าครองชีพแพงนะรายได้ลด แถมยัง คอร์รัปชัน โกงกินกันเยอะแยะไปหมด เรื่องปราบโกงเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะวันนี้พวกคุณทั้งหลายถูกเอาเปรียบจากการทุจริต อย่างเช่น ค่าพลังงาน ค่าไฟฟ้า คุณจ่ายเกินจริง จากสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เราจะไปล้างสัญญาทาสค่าไฟต้องไม่เกิน3.20 บาทค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนี้ต่อเลยไหมคะคุณจุลินทร์นะประชาธิปัตย์นะคะได้26
ครับ อืม
สั่งสมมานะครับตลอดระยะเวลายาวนานที่เราทำหน้าที่เพราะฉะนั้นพรรคก็มั่นใจครับหมายเลขอะไรก
ก็บอกว่าได้เบอร์อะไรก็เหมือนกันชาวบ้านจำได้ก็ต้องสังเกตหน่อยไม่ยากไม่ยากเชื่อว่าถ้าตั้งใจจะเลือก ก็จะจำได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
็ ไม่สำคัญเท่าสิ่งที่ผมเรียน
26นะคะ
ครับ
แล้วก็มีคุณอนุทินชาญวีรกูลภูมิใจไทยได้หมายเลข 7นะ
นะครับแล้วก็เบอร์อะไรก็เหมือนกันชาวบ้านก็จำได้
บอกว่าเป็นหมายเลขที่อาจารย์ให้ไว้แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร
ผมคิดว่าชาวบ้านจำได้ครับถ้า
เดี๋ยวทำฟังเสียงทั้งสองท่านเลยค่ะคุณจุลินทร์แล้วก็คุณอนุทินนะคะ
เลขไหนก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ก็เหมือนที่ผมเรียนตั้งแต่เช้าว่า เลขไหนก็ดีหมด เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับอุดมการณ์อยู่กับผลงาน อยู่ที่จุดยืนทางการเมืองและสิ่งที่เราสั่งสมมานะครับ ตลอดระยะเวลายาวนานที่เราทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นพรรคก็มั่นใจครับ หมายเลขอะไรก็ ไม่สำคัญเท่าสิ่งที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เบอร์อะไรก็เหมือนกันชาวบ้านก็จำได้
เลือกตั้งเตรียมพร้อมเนี่ยประมาณ ครึ่งปีประมาณปีครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ดำเนินการ ลงพื้นที่เนี่ยมามากกว่าครึ่งปีแล้ว ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านเลยที่เลือกพรรคภูมิใจไทยและไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยในอดีตนะครับ เราได้แสดงให้เห็นว่า 4 ปีที่ผ่านมาที่เรามาทำงาน ในรัฐบาลชุดนี้นะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อพี่น้องประชาชนพรรคภูมิใจไทยทำอย่างสุดความสามารถ ไม่ว่าพื้นที่ไหนจะเป็นพื้นที่ที่เลือกเราหรือไม่เลือกเรา เราทำเพื่อประเทศไทยทำเพื่อประชาชนคนไทย แล้วเราก็ เชื่อเหลือเกินว่าฟ้ามีตาครับ ประชาชนคือฟ้าของพวกเรา
ส่วนอีกพรรคหนึ่งพรรคใหญ่พรรคเพื่อไทยซึ่งได้หมายเลข29บอกว่าเนี่ย29เป็นหมายเลขที่พรรคเพื่อไทยต้องการเพราะเป็นความหมายที่ดีเนื่องจากรถประจำตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์เป็นหมายเลข29และพรรคเพื่อไทยเองรณรงค์ให้กาหมายเลข 29เนี่ย 29 เพื่อเปลี่ยนนายกคนที่ 29 ออกไปนะครับ
เนี่ยค่ะก็มีการทักทายประชาชนนะคะ ที่อยู่ละแวกเขตดินแดงนะคะ เพราะว่าเคลื่อนออกมาจากศาลาว่าการดินแดงนะคะศาลาว่าการกรุงเทพมหานครตรงดินแดงเนี่ยก็เคลื่อนมาแล้วก็มีการประกาศ
เดี๋ยวลองฟังทางหัวหน้าพรรคคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
สำหรับหมายเลขบัญชีรายชื่อครับ เราใช้เวลาสั้นๆขึ้นรถแห่นะครับมีแคนดิเดตว่าที่แคนดิเดตรวมทั้งคณะผู้บริหารเราเนี่ย สิ่งที่เราภูมิใจคือ กระแสตอบรับจาก พี่ๆน้องๆที่ยืนอยู่รอบถนนเนี่ยนะครับโบกไม้โบกมือให้กันตอบรับที่คือเป็นพลังมากเป็นพลังมาก
ถามถึงความมั่นใจขณะนี้ค่ะ
มั่นใจมากครับมั่นใจครับว่าเรา เปลี่ยนรัฐบาลได้ เปลี่ยนรัฐบาลได้เพื่อไทยแลนด์สไลด์นะครับตัวเลขนี่ใกล้เคียงที่เราวางเป้าหมายไว้นะครับสำหรับหมายเลขบัญชีรายชื่อครับ
ค่ะ
เรา
อันนี้ก็บางส่วนนะ
ค่ะ
พรรคใหญ่ๆพรรคที่
ว่าที่แคนดิเดต
ได้หมายเลขส่วนใหญ่ก็จะเป็น2หลักแต่ว่าจริงๆก็
ค่ะ มุ่ง
เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์
ไม่ได้เกี่ยวผมว่า ไอ้ชูนิ้วเนี่ยเป็นกิมมิคนิดเดียวส่วนใหญ่เขาก็ขึ้นเป็นตัวเลขให้เห็นเป็นป้ายอยู่แล้วอะเวลาไปหาเสียงอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เมื่อวานเนี่ยคุณชูวิทย์ไปด้วยนะพี่จง
ครับ
คุณชูวิทย์ไปแต่เช้าเลยนะไปเรื่องจับเบอร์เนี่ยคือจริงๆบอกตั้งแต่ตอนคืนก่อนหน้าแล้วบอกเดี๋ยวเราต้องไปดูลิเกที่ศาลาว่าการกรุงเทพ2แล้วเมื่อวานนี้ก็ไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพ2แล้วพอเขาได้เบอร์มานี่ก็มาพูดถึงเรื่องเบอร์ด้วยนะ อ่านแล้วตั้งหน่อยไหมล่ะพี่
อืม
ว่าแต่ละเบอร์เนี่ยคุณชูวิทย์เขามองว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างพรรคภูมิใจไทยได้7บอก7เนี่ยมันคล้องกับคำว่าเจ็บ
อืม
แบบนี้ก็มี
อืม
นะแล้วก็มีแบบ โน้ตเนี่ยก็อารมณ์เหมือนก็แบบเลขศาสตร์อะไรแบบนี้ค่ะคุณชูวิทย์ก็มีการโพสต์เอาไว้ยาวเลยเหมือนกัน
ครับ
นี่ค่ะ เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยก็ไปถึงก็พุ่งเป้าไปที่ภูมิใจไทยนะแล้วภูมิใจไทยได้เบอร์7บอก7เนี่ยเจ็บนะเนี่ย